สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาทำเมนูไก่ลาวากันนะครับ ทุกวันนี้เนื้อส่วนอกไก่จะนิยมไปทำเป็นเมนูลดน้ำหนักเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะมีไขมันน้อย แต่มีโปรตีนสูง บางคนไม่ชอบกินครับ รู้สึกกระด้างไม่ค่อยนุ่ม เหมือนน่องสะโพก หรืออร่อยเหมือนส่วนปีกนะครับ วันนี้ทำกับข้าวให้เมียกินจะมาทำให้เนื้ออกไก่มีความนุ่มครับหอมอร่อยเปลี่ยนไปจากความรู้สึกเดิมๆเลยครับ เมนูนี้เด็กๆชอบมากครับ ทำง่ายส่วนผสมน้อย ก่อนดูวิธีทำไปดูส่วนผสมกันก่อนนะครับ ส่วนผสมก็จะมี อกไก่ครับ หั่นเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมเป็นเต๋าแบบนี้นะครับ มีกระเทียมสับครับ ต้นหอมครับ ไข่ไก่หรือไข่เป็ดครับ งาขาวคั่วครับ แป้งทอดกรอบครับ แป้งข้าวโพดครับ น้ำส้มสายชูครับ ซอสมะเขือเทศครับ ซีอิ๊วขาวครับ เกลือครับ น้ำตาลปี๊บครับ พริกไทยป่นครับ ส่วนผสมทั้งหมดก็มีแค่นี้ครับ เรามาเริ่มที่หมักไก่กันก่อนเลยนะครับ ใส่กระเทียมลงไปเลยครับ เกลือครับ พริกไทยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ไข่เป็ดครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ เข้ากันดีแล้วก็หมักทิ้งไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ พอเราหมักไก่ได้ 15 นาทีแล้วให้เราใส่แป้งทอดกรอบลงไปเลยครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ถ้า มันข้นหนืดมากก็หยอดน้ำลงไปนิดหน่อยได้นะครับ เราจะมาทอดไก่กันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนครับ ให้ร้อนจัดเลยครับ ให้มีควันขึ้นเลยครับ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปครับ รอน้ำมันร้อนนะครับ ก่อนจะนำไก่ลงไปทอด ให้เราเอาไก่มาคลุกแป้งแบบนี้นะครับ แล้วก็ลงทอดครับ ขออนุญาตใช้มือครับ มันจะถนัดกว่า เราไม่ต้องไปขยับมันนะครับรอให้ไก่เซ็ตตัว พอไก่เซ็ตตัวเราก็เริ่มขยับมันได้ครับ เราตั้งกระทะให้ร้อนใส่น้ำมันร้อน มันจะไม่ติดกระทะเลยนะครับเวลาเราทอด ทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ เนื้อหน้าอกนี่มันสุกง่ายอยู่แล้วครับ คอยคนมันเรื่อยๆนะครับ แล้วเราหั่น เป็นชิ้นเป็นเต๋าเป็นสี่เหลี่ยมครับเราไม่ได้กลับด้านเหมือนชิ้นใหญ่ๆ พอไก่เราเริ่มเหลืองประมาณนี้ครับ ให้เราเร่งไฟขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยครับ ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะไล่น้ำมันนะครับ ไม่ให้ไก่มันอมน้ำมันแล้วก็ทำให้ไก่เรากรอบด้วยครับ ครับพอไก่สุกเหลืองดีแล้วครับประมาณนี้ครับ ก็เราตักพักไว้ครับ ประมาณนี้ครับ เราก็จะมาทอดส่วนที่เหลือกันต่อนะครับ เราจะมาเริ่มทำน้ำซอสกันเลยครับ ตั้งกระทะครับใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยครับ ตามด้วยต้นหอมครับส่วนหนึ่งนะครับแบ่งมาส่วนหนึ่ง ผัดต้นหอมให้พอเฉานะครับ ซอสมะเขือเทศครับ ซีอิ๊วขาวครับ น้ำส้มสายชูครับ คนให้เข้ากันนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่เป็นน้ำสต๊อกเข้าไปครับ ถ้าใครไม่มีน้ำสต๊อกก็ ใช้เป็นน้ำเปล่าได้ครับ น้ำซอสสูตรนี้จะแตกต่างจาก ทั่วไปนะครับ ไม่ได้เคี่ยวแบบไอ้นั้นเลยนะครับเรามาเคี่ยวให้ข้นทีหลังนะครับ พอเดือดก็ให้เราใส่น้ำตาลลงไปนะครับน้ำตาลปี๊บครับ ส่วนของแป้งข้าวโพดให้ผสมน้ำนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ คนเข้ากันแล้วก็ใส่ลงไปเลยครับ ทีนี้เราจะเคี่ยวจนน้ำซอสของเรามันหนืดนะครับ เคี่ยวจนเป็นลาวาครับ จนเป็นยางยืดๆนะครับจนเป็นลาวาครับ เคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆนะครับ พอเราเคี่ยวมาจน หนืดได้ที่เป็นลาวานะครับผมจะตักพักไว้หนึ่งจวักนะครับเอาไว้ราดตอนจะกินนะครับตอนจะทานนะครับพอเราเคี่ยวมาจนประมาณนี้ครับ ข้นหนืดเป็นที่พอใจแล้วครับ เราก็จะใส่ไก่ลงไปเลยครับ ก็คลุกให้เข้ากันเลยครับ น้ำซอสนี่เอาตามชอบเลยนะครับ ใครจะแบบคลุกคลิกหรือว่ามีน้ำหน่อยพอได้กินน้ำก็ตามชอบเลยครับ แล้วก็ปิดแก๊สได้เลยครับ โรยต้นหอมครับ ครับ ไก่ลาวาครับ น่ากินมากครับ อกไก่นุ่มๆเดี๋ยวเราไปเตรียมเสิร์ฟกันเลยครับ จะราดซอสลาวาเพิ่มนะครับ ตามด้วยงาขาวครับ ต้นหอมอีกนิดหน่อยครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ สำรับเสร็จเรียบร้อย แม่เมืองกินข้าว
สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มากินข้าวนำกันเด้อค่ะเด้อ อีหยังเนี่ยพ่อมึงคือว่าปุ้นการเนี่ยเขาเฮ็ดอันใดเนี่ย
วันนี้ไก่ลาวาครับผม
ไก่ลาวา
ไก่ลาวาครับวันนี้ภูเขาไฟมาแล้วครับ
เอ้า คือเอิ้นจังซั่นน้อบัดเนี่ยเนาะมันสิเป็นจั่งใดน้อ เป็นตาแซ่บแท้อลังมากเลยตอนไก่ดีนะ
แม่นแล้ว
ป๊าด
เป็นไง
โคโลเคเลอยู่ แต่แซ่บน้ำลายไหลเลย
เนื้ออกไก่นุ่มๆ
ป๊าดเดี๋ยวลองซิมมึงก่อนนี่เป็นยังไงหอมหอม มาค่ะพี่น้องมาลองซิมนำกันเด้อค่ะเด้อไก่ลาวาว่าซ่า เป็นยังไง
เสิร์ฟพร้อมกับ ผัดเผ็ดกระดูกหมูสะตอ
ป๊าดมื้อนี้
โอ้โห
โอ้โหเมนูมื้อนี้นะ
<laughs> เรียกน้ำหนักอีกแล้วครับ
โอ้โห
เรียกน้ำหนักอีกแล้วครับ
ขอซิมน้ำนี้ก่อน
เป็นยังไง
โอ้โห
เป็นไดอีลา
พ่อ เนื้ออกไก่ปกติทำอะไรก็จะจืดชืดเนาะ
ใช่ไหม
อันนี้มันกรอบนอกนุ่มในแล้วมันสามรส มันมีเปรี้ยวมีเค็มมีหวานโอ้โหกลมกล่อมมากกลมกล่อมมากเมนูนี้นะ
ผ้าเหลา
ว่าเหรอ
ไอ้ยะ
แซ่บจริงๆอ่ะอร่อยมากเลยอ่ะหอม
เป็นก้อนเป็นก้อนได้ใจ ถูกใจถูกใจครับถูกใจอีกแล้วครับ
ถูกใจแล้ว
ถูกใจแล้ว ถูกใจเพ่เดิน
ถูกใจเพ่
ร้อยจริงจัด
ร้อยจริง
เรื่องกินเรื่องกินเรื่องใหญ่ ตายเรื่องกลางตารางเรื่องเล็กครับ
มา จัดเลยนะ นะคะพี่น้องมากินข้าวแล้วกันนะเด้อ
มาครับเพื่อนๆทุกคนครับ ไก่ลาวาครับ
เจ้าก็เข้าใจเฮ็ดแท้พูนจานป้าตอนโคโรเคเร
ไก่ลาวาครับไก่ลาวาครับ
เอาไปซ้ำนี่เจ้าลองชิมมันก่อน
Thank you thank you ยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย ชิมแต่น้ำซอสอ่ะไม่ได้ชิมไก่อ่ะ
ไม่ผิดหวังขอบอกไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังใช่ไหม
เมนูนี้
Thank you โอ้ยมีแต่ของอร่อย
เมนูมื้อนี้เนี่ยจัดหนักจัดเต็ม
กระดูกหมูก็นุ่มนุ่ม ไก่ก็นุ่มนุ่ม เข้ากันเข้ากัน
กระดูกหมูเผ็ดก็ สะใจได้แรงอก
ไหนออกแล้ว ได้เทแล้วมันนี่ได้เทแล้ว
โอ้โห มื้อนี้ น่าจะจานเดียวน่าจะไม่อยู่
โยกับมันนี่โย วันแมน
ซ้ายทีขวาทีเนาะ
ฟินมากเลย
ไม่ได้บอก
อร่อย
โซยโซย
อันนี้ก็อร่อยนะ
ไม่พูดไม่จ้าแล้ว
เอา ของแซ่บ
น่ากลัวแล้วความน่ากลัวเริ่มมาแล้วถ้าไม่พูดไม่จาเนี่ย
ยุบไปเครื่องจานแล้วครับ
ความน่ากลัวมาทันที
บอกให้เปิดร้านอาหารเปิดร้านอาหาร โอ้อร่อยมาก
ผ่านนะสูตรนี้ผ่านนะ
ผ่านสูตรนี้ผ่าน ผ่านจริงๆไม่ได้เมาเล่นเมาแท้ เข้าใจแท้
อกไก่โลละ100ครับตอนนี้ครับจากโลละ50 บาทครับ
55
55 50 55ขึ้นมาเป็นเท่าตัวครับ
ตอนนี้
ของที่ถูกที่สุดแล้วอกไก่นะ ในส่วนชิ้นส่วนของไก่อะ ตีนไก่ก็แพง
แพง
ปีกก็แพง มีเครื่องในกับอกเนี่ยอยู่ยากแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ยากแล้ว
โยยากแล้ว กินง่ายจังเลยนะ อกไก่ อร่อยมาก บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก
มันอร่อยมากก็ขอเติมนะครับ
โอ้คุ้มค่าเลย คุ้มค่า คุ้มราคามาก เมนูนี้ต้องจัดอีกนะเนี่ย
2-3 ชิ้นพอครับ
พอสิ
Thank you จัดซ้ำอีกใช่ไหม
ใช่ใช่จัดเลยนะ จัดเลยนะ
ถูกใจแล้วแสดงว่า
ถูกใจ ถูกใจ
ถูกใจแล้วถูกใจแล้ว
เมนูนี้ไหม
มันมาเข้ากับเมนูนี้เผ็ดพอดี ดังนั้นก็เปรี้ยวหวาน
เป็นไง
โอ้ยอิ่มเอเล่แซ่บแซ่บ แซ่บอีหลี
สองจาน
สองจานแซ่บอีหลีค่ะเบิ่งดูพูนจานพูนเป็นภูเขาไฟเลย เหลืออยู่หน่อยนึง โอ้โห สุดยอด สุดยอดสุดยอดมากอร่อยจริงอร่อยจริง
อร่อยจริงอร่อยจริง
ขอบคุณพี่น้องค่ะที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดถูกใจกดติดตามให้นำด้วยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อันยอง